สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อวานนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกปองภพจงภักดี ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลโทธีรยุทธ์จินหิรัน รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะ ในโอกาสเดินทางมาตรวจติดตามการปฏิบัติงาน ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย หนึ่ง งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคม สอง งานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ สาม งานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชน และ สี่ งานเกษตรผสมผสาน ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวถือเป็นการสนับสนุนกลุ่มงานการพัฒนาศักยภาพ คน ชุมชน พื้นที่ ให้เกื้อกูลต่อการผนึกกำลังป้องกันประเทศของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นไปตามพันธกิจด้านการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคง และการช่วยเหลือประชาชนของกองบัญชาการกองทัพไทย ณ พื้นที่ตำบลบ้านแหล อำเภอทานโต และพื้นที่ตำบลปุโรง อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลา และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ